สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เพ็ญมาทักทายนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลย แต่ว่าหนาวมากเลยค่ะทุกคน ดูอากาศดีๆ แดดดีๆ คิดว่าไม่หนาว หนาวค่ะ ดูเหมือนจะร้อน อยากจะรู้ไหมคะว่าหนาวเท่าไหร่ วันนี้ติดลบเยอะเลยค่ะ ก่อนที่จะออกมานอกบ้าน กะว่าจะไม่ใส่เสื้อผ้าเยอะๆ พอเข้าไปดูอุณหภูมิ เช็คอุณหภูมิก่อนจะออกมาข้างนอกอะค่ะ โอ้โห -14 ค่ะทุกคน -14 แดดดีๆอย่างเงี้ย คิดว่าอุ่นไม่อุ่นค่ะ ดีนะไปเช็คอุณหภูมิก่อนออกจากบ้าน ก่อนที่จะออกมาจากบ้าน มองออกจากหน้าต่างนะคะ แดดดี โอ้ย ดีใจ แต่เปล่าเลยหนาว แต่หิมะไม่ตก ฝนไม่ตกก็โอเคค่ะ แต่วันนี้ถนนลื่นมากเลยค่ะ ต้องขับรถอย่างระวัง ไม่ได้เห็นแดดอย่างนี้มานานแล้วค่ะทุกคน วันนี้แดดดี แต่ภาพสวยมากเลย เห็นไหมคะ หิมะตกทุกวันเลย เมื่อวานก็ตก แต่มีวันนี้ไม่ตกค่ะ แม่เพ็ญกับคุณลุงก็เลยถือโอกาสขับรถออกมาข้างนอก รู้ไหมคะว่าจะไปไหน อู้ให้ดูภาพไปด้วย อู้สวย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 มากเลยค่ะ นี่ก็คือเส้นทางที่ไปหาลูกสาวตอนลูกสาวแม่เพ็ญอยู่นะคะ เส้นทางเดียวกันกับไปตีกอล์ฟค่ะ คือแม่เพ็ญกับคุณลุงจะไปตีกอล์ฟข้างในค่ะ วันนี้หูดูแดดจ้าน่าดูเลย ในรถก็หนาวนะคะทุกคนอู้สวยสวยสวย เดี๋ยวไปดูที่สนามตีกอล์ฟกันค่ะว่าเป็นยังไงแม่เพ็ญให้เพื่อนๆได้ดูทิวทัศน์สวยๆระหว่างทางไปด้วยนะคะแม่เพ็ญก็จะพูดเป็นบางครั้งบางคราวค่ะ คุณลุงเปิดเพลงดังมากเลยค่ะทุกคน จะไม่ให้แกเปิดก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเวลาเราคุยกันเราก็คุยเป็นภาษานอร์เวย์เพื่อนๆก็ไม่เข้าใจเนาะก็เลยปล่อยให้แกเปิดเพลงไปเลย เราก็คุยกันตามสบายๆ แล้วก็ดูทิวทัศน์ภาพสวยๆไปด้วย เพราะว่าแดดอย่างเงี้ยมันไม่มีทุกวันนะคะทุกคน เพราะว่าหิมะตกทุกวันเลย ตกวันละนิดวันละหน่อยค่ะ ตกไม่เยอะ สวยงามไหมคะทุกคน ตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นว่าพอไปถึงสนามกอล์ฟแล้วจะเป็นยังไง หิมะเยอะไหม เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาชมนะคะ ทางเส้นนี้เวลาหิมะตกเยอะๆ สวยมากเลยค่ะ เคยถ่ายภาพเอาไว้ แต่ถนนเส้นนี้ลื่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นถนนขึ้นเขานะคะ ขึ้นยาก เวลามันลื่นๆเนี่ย มักจะมีรถไปกองไว้ที่ตรงชายเขาอะค่ะ คือเขาขึ้นไม่ได้ เวลาขาลงก็ต้องลงแบบระวัง ต้องขับช้าๆ เพราะว่าถ้าขับไว มันลื่นนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเบรกไม่อยู่นะคะทุกคน เนี่ยไม่มีหิมะเกาะต้นไม้ แต่หิมะมันก็ตกทุกวันนะ บางครั้งถ้าอากาศมันชื้นนะคะ มันจะเป็นหมอก พอเป็นหมอกแล้วมันก็จะไปเกาะต้นไม้ พอเกาะต้นไม้เสร็จ หิมะก็ตกตาม ทีนี้ต้นไม้ก็จะหนัก หนักแล้วมันก็จะโอนมาตรงถนนเนี่ยค่ะ สองฝั่งทาง สวยงามมาก เคยถ่ายเอาไว้แล้วค่ะทุกคน ตอนที่ไปเยี่ยมลูกสาวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ไม่ได้มาบ่อยนะคะ เพราะว่าลูกสาวไม่อยู่แล้วค่ะ ลูกสาวแกไปสบายแล้ว ทีนี้แม่เพ็ญก็ไม่ได้ขับรถมาทางนี้บ่อยนักนะคะ ไม่มีธุระอะไรอีกแล้วค่ะ แต่ก็จะขับผ่านทางนี้เป็นบางครั้ง เพราะว่ามันเป็นเส้นทางไปตีกอล์ฟนะคะ มันจะเป็นสนามเล็กๆ มีแค่ เท่าไหร่นะ 18 หลุมเนาะ 9 หลุมนะ แต่ว่าต้องเล่น2รอบนะคะทุกคน 9 หลุมเล่น2รอบ ก็เป็น 18 หลุม ก็ เที่ยวหนึ่งพอดีค่ะ แล้วข้างใน มันก็จะใช้สำหรับแบบเปิด เขาเรียกว่า simulator ตีข้างในนะคะ หูยดูบรรยากาศ โอ้ยไม่ถ่ายได้ยังไง โชคดีมากเลยที่ได้ถ่ายบรรยากาศดีๆ เนี่ยค่ะ แล้วไปตีข้างในความจริงอะตีข้างในไม่ได้เดินนะคะ ยืนตี มีแต่ยืนตีกอล์ฟไม่ได้เดิน ก็เหมาะสำหรับคุณลุงนะคะ เพราะว่า คุณลุงแกไม่ค่อยจะเดินที่สนามกอล์ฟเท่าไหร่ เพราะว่าแกหอบแกเหนื่อย แกมีโรคประจำตัว แกก็หอบง่ายค่ะ เดินไม่ไหว ดูมาปีนี้ดูซิว่าแกจะเดินได้หรือเปล่า แต่ปีที่แล้วนี่แกตีกอล์ฟน้อยมากเลย แต่สำหรับวันนี้เราไปตีข้างในไม่ได้เดิน ก็พอดีกับคุณลุงนะคะ ต่อไปนะคะคิดว่า ถ้าคุณลุงแกเดินไม่ไหวสนามกอล์ฟมันกว้าง แกตีไม่เคยถึง18หลุมมานานแล้วนะคะทุกคนมีแต่9หลุม บางทีเนี่ย2หลุม3หลุมแกก็ไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าหลุมหนึ่งหลุมหนึ่ง มันก็ไกลกันเนาะก็ตีหลายลูกตีหลายครั้งกว่าจะไปถึง แต่ละหลุมนะคะ แล้วยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ยแกยิ่งไม่ทนเลยค่ะ หน้าร้อนมาอากาศก็จะร้อนนะคะ อากาศดีมากๆเลยโอ้โห ชอบมากเลยอ่ะ ชอบอากาศ เห็นอากาศอย่างนี้แดดดีๆอย่างเงี้ยในรถก็ต้องเปิดความร้อนนะคะทุกคน <laughs> เพราะมันหนาว หนาวมากเลยอากาศมันเย็นจากข้างนอก แล้วมันทำให้เย็นข้างในด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็มาครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน เส้นทางนี้แม่เพ็ญมาบ่อยๆเดินบ้างนะเมื่อก่อนนี้เดินขึ้น แล้วก็เดินลงเดินขึ้นเนี่ยแม่เพ็ญคิดว่าครั้งเดียวจอดเพราะว่ามันเหนื่อย ตอนมาลูกสาวแม่เพ็ญก็จะนั่งรถเมล์มานะคะตอนที่อยู่คนเดียว ยังไม่ถึงทางเข้าบ้านลูกสาวค่ะ มาหาลูกสาวแล้วขาลงเนี่ยแม่เพ็ญก็จะเดินนะคะ บางทีก็เดินถ้าหน้าร้อนแล้วก็อากาศดีก็จะเดินนะคะ เดินไกลเหมือนกันแต่อาศัยว่าเดินลงเขามันก็ไม่เหนื่อยนะคะเดินขึ้นเขา ครั้งเดียวรอบเดียว <laughs> ไม่ไหวเลยค่ะเข็ดเลย ตรงจุดนี้ก็จะมีคนมาเล่นสกีนะคะตรงนี้ค่ะทั้งสองฝั่งทาง มันก็จะเป็น center สำหรับให้เช่าสกีไปเล่นนะคะ แต่ว่าไม่ได้หันกล้องไปหา ฝั่งทางที่เขาเล่นสกีกันนะคะ แม่เพ็ญก็เคยมาเล่นนะคะตอนที่ไปเรียนภาษา มากับโรงเรียน มากับชั้นของเราเองนะคะมากับคุณครูคุณครูพามา เป็นวิชาพละค่ะ หิมะสวยนะคะ ดูสองฝั่งทาง สวยงามมากเลย ถ่ายเอาไว้เดี๋ยวหน้าหนาวมาเดี๋ยวจะคิดถึงนะคะ ตรงนี้แม่เพ็ญก็มานะคะตรงนี้ มันเป็นป้ายรถเมล์แม่เพ็ญนั่งรถเมล์มาทำงานนะคะ มาทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดบ้านให้คนแก่ ตอนที่แม่เพ็ญทำงานดูหิมะสิคะทุกคนโอ้สวยสวยสวย สวยงามมาก หลังคาก็เต็มไปด้วยหิมะเหมือนเค้กเลย บ้านเหมือนเค้กนะแล้วก็หิมะมันจะเหมือนครีมแม่เพ็ญก็เปรียบเทียบอะค่ะ จินตนาการความสวยงามของหิมะ ตรงนี้โล่ง สวยดูหิมะสวยอู้ชื่นชมหิมะ คนนอร์เวย์นะเขา ไม่ชอบอะค่ะ เขาชอบแต่ คนที่เขาเล่นสปอร์ตเล่นสกีอะไรเงี้ย สวยไหมคะทุกคนสวยไหมคะ สวยมากเลยสวยมากเลย ดูหิมะ ก็ยังขึ้นเขาอยู่นะคะเนี่ยขึ้นเขาไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆ เขาลูกใหญ่ค่ะทุกคน ขับรถไปก็ไม่ไกลค่ะ10 กว่านาทีนะถ้าถนนลื่นแล้วก็ ขับระวัง มันก็จะช้าหน่อยนะคะ แต่ถ้าถนนดี ก็ขับแป๊บเดียวค่ะแต่ว่า ก็ขับเกินความเร็วไม่ได้นะคะเขามีป้ายบอกอยู่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะมาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะ เริ่มลงไปข้างล่างเลยค่ะ จะมองเห็นทิวทัศน์แล้วก็ รถก็จะขับลงไปเรื่อยๆนะคะทางไม่ชันมากขับไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเวลาขึ้นมาแล้วก็ขับขึ้นเรื่อยๆ เป็นทางที่ไม่ชันอันนี้เราก็ลงไปเรื่อยๆ ก็ใกล้จะถึงสนามตีกอล์ฟเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะทุกคนนะ ดูด้วยกันว่าหิมะยังเยอะ ไหมเยอะกว่าน้อยกว่า หรือว่ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ลงไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ตรงนี้แล้วค่ะ เราก็จะโค้งมาทางนี้ เลี้ยว อุ้ยหิมะ โอ้โห สวยงามมาก สวยงามมาก แดดก็ดีดี คนเขาจูงม้า ม้าเขาก็ใส่ผ้าใส่เสื้อของเขาด้วยนะ เพราะว่าเขาก็หนาวหลังเหมือนกัน แต่ม้าเขาอยู่ข้างในตลอดค่ะ ว้าว ดูทิวทัศน์สิคะทุกคน ดูทิวทัศน์สิคะ สวยงามมากเลย แต่ถ้าไปที่เขาเล่นสกีนะคะ ก็จะสวยยิ่งกว่านี่ เพราะว่ามันเป็นป่า แล้วก็เป็นภูเขา หิมะก็จะเยอะ เพราะว่ามันเป็นที่สูง สวยมากเลย ตรงนี้เป็นที่โล่งเป็นทุ่งนานะคะ เป็นที่ปลูกผักปลูกข้าวของชาวนอร์เวย์นะคะ ไปค่ะ เราไปชมใกล้จะถึงแล้วค่ะทุกคน ข้างหน้าก็จะเลี้ยว เลี้ยวอีก เลี้ยวหนึ่งก็จะถึงแล้วค่ะ อุ้ย มาแล้วค่ะ ถึงแล้ว ถึงที่จอดรถแล้ว ขอบคุณที่มาส่งนะคะ อู้ ขอบคุณที่มาส่ง เนี่ยหิมะเยอะ อู้ ดูข้างทาง สวยงามมากเลย โอเคแล้วค่ะ ใกล้ๆจะถึงลานจอดรถ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์